ถ้าพร้อมก็แล้วทำหน้าที่ของพวกเราต่อไปที่นี่ หน้าที่ของพวกเรา อันดับแรกคือการได้ยินได้ฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ยินได้ฟังเข้าใจเนื้อหาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราควรนำคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ เข้ามาสู่ใจของพวกเรา คำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์เทศไว้มากจนถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ สอนไว้มากขนาดนั้นสอนไว้เพื่ออะไร แต่ละบทแต่ละบาทคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอน รวมลงมาแล้วก็สอนเพื่อ แก้ไขความทุกข์ทางจิตใจ หรือสอนเพื่อมาลบล้างความทุกข์ของจิตใจ จิตใจของใคร จิตใจของมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกรวมพวกเราเข้าด้วย พวกเราบวชเป็นพระสงฆ์องค์เณรเป็นแม่ขาวแม่ชีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ถ้าเผื่อพวกเรา เข้าใจว่าตัวเองยังเป็นสามัญชน ใจยังมีกิเลสใจยังมีตัณหานั่นน่ะ ทุกองค์ทุกคนนั่นแหละ ความทุกข์จะเกิดขึ้นกับจิตใจของพวกเรา ไม่มากก็ต้องน้อย สัญชาตญาณจิตใจขึ้นชื่อว่าความทุกข์ขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้วไม่มีใจจิตใจดวงไหนของใครหรอกต้องการ ฉะนั้นการฟังเมื่อมารู้ว่าใจของเราเนี่ย ยังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ ในโลกอันนี้มันไม่มีอะไรเป็นระบบควบคุมมาไม่มีอะไรเป็นเครื่องชำระล้าง นอกจากเอาหลัก คำสอนคือศีลธรรมเนี่ย เข้าไปเป็นเครื่องแก้ไขหรือว่าเป็นระบบควบคุมความทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์ของกิเลสนั่นนะ ฉะนั้นในขณะที่เรานั่งอยู่เงียบๆนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ย สมาธิคือความสงบ ศีลคือความเรียบร้อย ศีลสมาธิสติปัญญาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นที่เรานั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยคือฝึก กายฝึกวาจาฝึกใจของพวกเราให้ มีสมาธิ สมาธิคือความสงบ ไม่จำเป็นอย่าไปใช้เสียงพูดคุยกันนี่วาจาสงบ กายสงบพวกเรานั่งอยู่นิ่งๆ ความสงบทางกายทางวาจาพวกเราพร้อม แต่สงบทางใจที่เนี่ย มันยังไม่พร้อม ฉะนั้นการเรียนรู้ความเป็นธรรมชาติ ใจของพวกเรานอกจาก อารมณ์ของกิเลสตัณหามันมีอยู่ที่ใจ อีกส่วนหนึ่งที่ใจไม่ต้องการก็คือ ความเป็นทุกข์ ทุกข์ตามแข้งตามขาตามหลังตามเอวทุกข์เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ จะมากจะน้อย ใจไม่ต้องการ เมื่อมาเรียนรู้ลักษณะนี้แล้ว ทำยังไงสิเนี่ย ให้มาเรียนรู้ตามความเป็นจริง ความทุกข์ตามแข้งตามขาที่เรานั่งอยู่นิ่งๆนั่งอยู่เงียบๆนี่นะ ให้เอาความเป็นธรรมส่วนอื่นเข้ามาเป็นสมบัติของใจอันนั้น คือใช้ความอดใช้ความทนไว้ก่อน แล้วขันติธรรม นอกจากใช้ความอดความทนไว้ก็ใช้ อุเบกขาธรรม อย่าไปกังวล อุเบกขาคือการวาง วางเฉยต่อเหตุการณ์วางเฉยต่ออาการ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าทุกข์จะมากจะน้อย ทางกายทางใจให้กำหนดรู้ ทุกข์ที่เกิดทางกายของพวกเราเดี๋ยวนี้ ใจของพวกเราไม่ต้องการพระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้ รู้ว่าความทุกข์เกิด อยู่ในร่างกายมันมาจากไหน มันมาจาก กิเลสมันมาจากตัณหาสร้างให้เกิดความเป็นรูปเป็นร่างสร้างให้เกิดความเป็นทุกข์ ฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอันนี้ก็หมายความว่า ใจของพวกเรานั่นเนี่ยอยู่ในวงเวียน ของความเป็นทุกข์อยู่ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอน ให้ระงับ ดับอารมณ์ที่มันเป็นกิเลสระงับดับอารมณ์ที่มันเป็นตัณหาที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อารมณ์ของกิเลส หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญอยู่ไม่สบาย มันเกิดความรู้สึกภายในจิตใจอารมณ์ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้ มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ใช้ความฉลาดรู้จักการปล่อยวาง วางอารมณ์ประเภทนั้นน่ะ ให้อยู่ในอารมณ์ของศีลของธรรมทีเนี้ย ศีล อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ที่พวกเรามีความรู้ตัวว่าพวกเรามีศีลตามหน้าที่ ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227อารมณ์ของความเป็นศีลมันเข้าถึงใจหรือยัง มันมีอยู่ที่ใจหรือยัง ศีลคืออารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยศีลคือความเรียบร้อยนะ หรือมีแต่อารมณ์ของกิเลสหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญเป็นทุกข์ ต้องมาใช้ความฉลาดเลือกตรงนี้ ฉะนั้นการฟังเทศฟังธรรมฟังเทศฟังธรรมเทศนาแปลว่า ฟังคำบอกคำสอน เหมือนหลวงปู่ อธิบายให้พวกเราฟังนี่แหละ เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอธิบายให้ฟัง ฟังเพื่อเราจะได้ นำมาใช้ อย่างที่ว่าลักษณะของศีลเราเอาอารมณ์ดีของศีลอารมณ์เรียบร้อยของศีลนำมาใช้ ใช้อยู่ตรงไหน ใช้อยู่ที่ใจ อย่าให้ใจของพวกเราวิ่งตามกระแสอารมณ์ของกิเลส ให้ใจของเราอยู่ในอารมณ์ของศีลศีลคือความเรียบร้อยอารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อย ศีลคือความปกติกายปกติใจ ใจดีใจมีความสุขใจมีความสบายใจมีความลักษณะเป็นปกติ อันนี้ลักษณะของศีล ที่เป็นเครื่องชำระ ลบล้างอารมณ์ของกิเลส ต้องดูกิริยาต้องดูลักษณะ กิริยาของศีลก็อย่างที่ว่าให้ฟังพวกเรานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยกิริยาของสมาธิ สมาธิคือความสงบมันพร้อมแล้วเนี่ย แต่ลักษณะ ของศีลของสมาธิ ต้องดูที่ใจ ลักษณะก็อย่างที่ว่าให้ฟังแหละลักษณะของความเรียบร้อยคืออารมณ์ ลักษณะของความดีเกิดจากศีลจากธรรมก็ดูอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยสดชื่นรื่นเริง แจ่มใสภายในจิตใจภายใต้ความสำนึกส่วนลึกของหัวใจ มีความดีประกอบประดับประดรอยยิ้มยิ้มยิ้มทางจิตใจของเรามาเป็นส่วนประกอบลักษณะความดีลักษณะนี้ที่มันเป็นพื้นฐานของกิริยาความดีลักษณะของความดี ฉะนั้นถ้าเผื่อพวกเราบ่ได้มาฟังมาฝึก กิริยาลักษณะอารมณ์ของกิเลสนั่นน่ะ มันจะแสดงออก มันเกิดขึ้นทางจิตใจอารมณ์ไม่ดี มันก็แสดงออกกิริยามารยาท ฉะนั้นนะลักษณะของศีลกิริยาของศีลอย่างที่ว่าให้ฟังให้มันมีทางใจ กิริยาส่วนนั้นมันจะมาแสดงออกทางกายทางวาจา กิริยา หน้าตากิริยาการแสดงออก มันต่างกันกับกิริยามารยาทของเรื่องกิเลสเรื่องตัณหา ฉะนั้นต้องใช้ความฉลาดเรียนรู้ตรงนี้ ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้มาเรียนรู้ ลอยทั้งลอยอารมณ์ของกิเลสอารมณ์ของตัณหาที่มีในใจมันแสดงออกมาทางกิริยา การกระทำกิริยามารยาทหน้าตา เป็นเครื่องแสดงออกบอกลักษณะ ของพวกเราเดี๋ยวนี้เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมพระเป็นผู้ประเสริฐสมณะเป็นผู้สงบ บรรพชิตเป็นผู้เห็นภัยในโทษอันนี้คือนักบวช เมื่อมารู้ตัวลักษณะเนี่ย เราก็ใช้ พระเป็นผู้ประเสริฐมีอะไรเป็นเครื่องรองรับความประเสริฐก็คือศีล ธรรม ฉะนั้นปฏิบัติลักษณะของศีลของธรรมให้เกิดเป็น ความสำนึกด้านจิตใจ เป็นลักษณะที่แสดงอยู่ภายในจิตใจ จึงจะออกมาเป็นทางกิริยามารยาท ส่วนที่จะมาเป็นส่วนประกอบ ให้มีความรู้ตัวได้ดีขึ้นอันนั้นก็คือสติธรรม สติเครื่องระลึกรู้ รู้ความดีของใจ มีอะไรเป็นเครื่องวัดที่ว่าดี มันอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม ลักษณะของศีลธรรมมีเป็นอารมณ์ของจิตใจนะเป็นเครื่องแสดงออก เป็นเครื่องวัดว่าความดีที่ถูก ถ้าดีในทางที่ไม่ถูกที่เนี่ย ก็เหมือนอยู่ แบบทางโลกเขานั่นแหละ เขาว่าเขาทำดี ไปอยู่ไปเล่นไปกินแต่เพเฮละร้อยแปดพันเรื่อง เขาก็ว่าเขาทำดี แต่ดีลักษณะนั้นไม่ใช่ดีลักษณะของศีลของธรรมมันเป็นดีค่านิยมตามกระแสของกิเลส ของตัณหา ดีไปเท่าไหร่แบบนั้น ดีเพื่อเข้าหาความทุกข์ ผลเกิดขึ้นคือปัญหาทางจิตใจ ทุกข์กายทุกข์ใจไม่เหมือนดีทางธรรมทางศีลทางธรรม ดีทางศีลทางธรรม ดีด้วยถูกด้วยจึงมาฟังแล้วฝึก ฉะนั้นการใช้ความอดใช้ความทนใช้ความพยายามภาคเพียร ใช้ใจของพวกเราเรียนรู้ให้มีสติธรรม เพื่อจะได้เกิดปัญญาธรรม ปัญญาคือความเลือกเฟ้น อะไร ควรอะไรไม่ควร ที่ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรก็คืออารมณ์ของกิเลสนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ไม่ควรอารมณ์ของศีลของธรรมนั่นแหละเป็นสิ่งที่ควร เลือกเฟ้นตรงนั้น เนี่ยสมาธิปัญญาสมาธิปัญญา ที่พวกเราพูดอยู่นั่นน่ะ สมาธิกับลักษณะที่ความหนักแน่น ไม่หวั่นไหว ใจของพวกเราไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ของกิเลสไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ของตัณหา ปัญญาเลือกเฟ้นว่าอารมณ์ประเภทนี้มันเป็นอารมณ์ของกิเลสประเภทไหน เป็นอารมณ์ของกิเลสโทสะหรือเป็นอารมณ์ของกิเลสโลภะเป็นอารมณ์ของกิเลสโมหะ อารมณ์ของกิเลสโมหะนั่นนะคือเราไม่รู้จักเลือกเฟ้นว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันไม่รู้ อารมณ์ของกิเลสโลภะ อะไรผ่านหูผ่านตาไม่ได้ โลภอยากได้โลภอยากมีโลภอยากได้โลภอยากได้ อารมณ์ของกิเลสโทสะ ได้ฟังได้ดูแล้วมันเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา รำคาญขึ้นมา หนักๆเข้าโมโหแสดงกิริยามารยาท อันนี้ประชาชนทั่วโลกมันอยู่อารมณ์ของกิเลสอยู่กับอารมณ์ของตัณหามันยังมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา จะมากจะน้อยมันคือขึ้นอยู่กับกาลเทศะกาลเวลา ฉะนั้นพวกเรามาเรียนรู้ในลักษณะของศีลของธรรมศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้แล้ว เป็นแนวทางเส้นทางเพื่อออกจากทุกข์จากโทษเป็นแนวทางเส้นทางเพื่อออกจากบาปจากกรรมความชั่ว จะได้มรรคผล มรรคก็คือเครื่องแต่ง เรามาแต่งกายแต่งวาจาแต่งใจของเราให้เข้าหาลักษณะของความเป็นศีลเป็นธรรมอย่างที่ว่า แต่งได้ดีมากกิริยาส่วนนั้นน่ะ เป็นผลนะทีเดียว ผลความดีมากในความสำนึกในความรู้สึก ฉะนั้นการมาฟังมาฝึกเมื่อเรียนรู้พื้นฐานตรงนี้ เราฝึกนั่งสมาธิต่อไป ก็คือการใช้คำบริกรรมมาเป็นส่วนประกอบนึกพุทโธพุทโธ พุทโธพุทธะ คือผู้รู้ หมายว่าใจของพวกเรา อย่าไปลืม มีสติระลึกรู้พุทโธพุทธะคือผู้รู้ พุทโธพุทธะเป็นผู้เบิกบาน พุทโธพุทธะเป็นผู้ตื่น ความหมายว่า ตื่น เห็นสิ่งที่มันเป็นกิเลสตัณหามันเป็นโทษตื่นตนตื่นตัว อย่าไปใช้อารมณ์ประเภทนั้น อย่าให้มีอารมณ์ประเภทนั้นอยู่กับจิตกับใจตื่นตัวรู้ตัว ให้มาใช้อารมณ์อยู่กับศีลกับธรรม ถ้าใช้อารมณ์อยู่กับศีลกับธรรม จิตใจมันก็สดชื่นรื่นเริงเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจดีงามพุทโธเป็นผู้ตื่นพุทโธเป็นผู้เบิกบาน อันนี้ยิ่งนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าทีเนี้ย พระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน สมบูรณ์ด้วยความสุข ทุกนิดหนึ่งไม่มีในพระทัยของพระพุทธเจ้า ก็ฟังได้ว่าความสุข ฉะนั้นการเราน้อมทำใจของพวกเราเข้าหาความสุขทำให้ความสุขเกิดขึ้น ทำให้ความสบายเกิดขึ้น คือทำใจให้สบายสบายนั่นเอง คือทำใจให้ดีนั่นเอง เมื่อทำใจให้ดีทำใจให้สบายสบายความสบายมีมากน้อยขนาดไหน อีกศัพท์หนึ่งท่านก็เรียกว่าความสุขความสุขความสบายสุขสบายสุขสบายนะ การน้อมใจเข้าหาความสุขความสบายเป็นการน้อมใจเข้าหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านมีแต่ความสุข พ้นจากทุกข์ พระธรรม คือคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพวกเราก็เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่จะ ทำตาม ให้ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างที่ว่า ทีนี้ต่อไปให้พวกเรานั่งสมาธินึกพุทโธทำใจให้สบายสบายแล้วฟัง
เนี่ยพวกเรามาฟังมาฝึก ถ้าไม่ได้มาฟังมาฝึกมาพิจารณา โมหะความหลงความไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้ พวกเราจะ ไม่มีโอกาสที่จะมาเรียนรู้เลย รู้สัจธรรมความจริงที่ใจอาศัยอยู่ <coughs> คือรูปร่างกายของเราเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนว่า มันเป็นตัวทุกข์มันเป็นก้อนทุกข์ ใจมันอาศัยรูปร่างก็แสดงว่าอาศัยอยู่กับความเป็นทุกข์ก้อนทุกข์กันนี่ ฉะนั้นคำเทศคำสอนขององค์หลวงตาแต่ว่าเอาสู้ต่อสู้ ฝืน คำว่าต่อสู้ต่อสู้ก็หมายความว่า ฝึก ใจของพวกเราฝึกกายของพวกเราฝึกใจของพวกเราอย่าไปหวั่นไหว อย่างที่พวกเรานั่งอยู่เงียบๆนั่งสมาธิฝึกสมาธิสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตใจอย่าไปหวั่นไหว กับอารมณ์ทางจิตใจด้วยกับ ทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกะตามแข้งตามขาของพวกเราด้วย ถ้าเผื่อพวกเราฝึกใจของพวกเราให้มีคุณธรรมคือความอดความทนไม่หวั่นไหวสมาธิไม่หวั่นไหว ใจเนี่ย <coughs> จะมีคุณธรรมส่วนนี้สินะ งานอะไรทุกอย่าง ไม่สะทกสะท้าน เราไม่ท้อแท้ไม่อ่อนแอขึ้นชื่อว่างานที่จะต้องทำ เพราะใจของพวกเราฝึกมีความอดความทนฝึก ลักษณะของความเป็นสมาธิไม่หวั่นไหว ไม่ขี้เกียจไม่ขี้คร้านอ่อนแอดอแหลจากกิจกรรมจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในขณะนี้เห็นได้ชัดเลย ฉะนั้นขันติธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นำมาใช้ วิริยะธรรมความอดความทนความภาคความเพียร คือฝึกให้ใจของพวกเรามีความดีมีคุณธรรมเรื่องนี้นะ ไอ้เพียงแค่นี้มันนิดเดียวขี้ประติ๋วนะความเจ็บความปวดนิดเดียวเนี่ย มันขวางหน้าแล้วอยู่ข้างหน้านะความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเฒ่าความแก่มันขวางหน้าเราอยู่ ไม่วันใดก็วันหนึ่งพวกเราเจอตรงนั้นแน่นอน เมื่อเจอตรงนั้นแล้วถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้ฝึกใจไว้ที่ทำยังไง ยิ่งทุกข์มากทุกข์มากโดยไม่มีหลักศีลหลักธรรมเป็นเครื่อง บำรุงใจเป็นเครื่องอยู่ของจิตใจ ใจดวงนี้ ผลจากการกระทำความชั่วก็ยิ่งมาเสริมเข้าไปอีก ความทุกข์ทางร่างกายมาเสริมเข้าไปอีกมันจะหาความ ดีหาความสุขความสบายจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับรูปร่างกายหรือผลการกระทำมันผิดได้ยังไง ฉะนั้นใจมันอยู่กับความทุกข์ทนทุกข์ทรมาน เราอย่าไปสงสัยอะไรที่นี่ภพภูมิอบายภูมิที่พระพุทธเจ้าสอนว่ามันเป็นที่ไปของจิตใจที่ไม่มีคุณศีลคุณธรรม ที่ไม่มีบุญไม่มีกุศลมีแต่เรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องกิเลสเรื่องตัณหา แต่นั้นการมาฟังเรียนรู้ตามความเป็นจริงมาฝึกเนี่ย ถึงอย่างไงยังไงก็ ใจของเรารู้จักการละการปล่อยการวางเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปร่างกายเป็นแบบนี้ อยู่กับลักษณะของศีลของธรรมของบุญของกุศลใช้ความฉลาดเรียนรู้ตามความเป็นจริง ก็อยู่แบบ สงบจิตสงบใจได้ลักษณะของความเป็นศีลเป็นสมาธิมีสติมีปัญญาเลือกเฟ้นได้ อันนี้ผลการฟังการฝึกการกระทำของพวกเราให้เกิดมีขึ้นกับจิตใจของเราความหมายนะ วันนี้เห็นว่าพอสมควรเก็บเวลาเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราที่นี่